มาดูฐานแผ่ก่อนไอ้ฐานแผ่ที่พวกเราชอบคิดเอาเองหลายคนคิดเอาเองว่า ถูกกว่าใช้เสาเข็ม ผมกำลังจะบอกคุณว่าสำหรับผมแล้วนะฐานแผ่เนี่ยมีประเด็นเยอะมากเทียบกับเข็มผมไม่คนไม่ชอบใช้ฐานแผ่ผมจะออกแบบฐานแผ่ต่อเมื่อตอกเข็มไม่ได้ จริงๆคือถ้ามุดเป็นดินแบบเมื่อกี้ที่เจาะหลุมเมื่อกี้เนี่ยใช้ฐานแผ่ก็ได้ตอกเข็มก็ได้ผมตอกเข็ม 100% แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังว่าทำไมผมเลือกตอกเข็ม ฐานแผ่คุณดูนะภาพการทำงานฐานแผ่ นะเนี่ยบ้านหลังนี้ฐานแผ่เห็นอยู่แล้วว่าขุดหลุมแบบนี้ เฮ้ยก็ขุดดีนี่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่เขาดินดีไง ดินดีมีพื้นที่เยอะด้วยเห็นป่ะมีพื้นที่ใหญ่คุณสังเกตไหมเวลาคุณทำฐานแผ่มันจะมีกระบวนการขุดดินเอาดินขึ้นมากองปากหลุม ทิ้งก็ไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวต้องกบกลับ แล้วกระบวนการที่ดินทิ้งวางปากหลุมเนี่ยเวลาช่างทำงานหาแนวหาอะไรหา center ฐานเนี่ย ยุ่งยากมากนะ ถ้าดินคุณเละหรือเป็นหน้าฝนนะคุณนึกสภาพเอาแล้วกันว่าเป็นไงนี่สภาพนี้ดีมากเลยนะ เป็นสภาพพื้นที่ที่โคตรดีเลยนะยังต้องเห็นสภาพนี้นะถ้าสภาพพื้นที่คุณแคบแล้วเละเทะนะโอ้โหจะเละมาก แล้วเอางี้ sequence ของการทำฐานแผ่คืออะไรเนี่ยคุณทำฐานแผ่คุณก็ต้องอย่างเงี้ย ผมไล่คุณฟังนะวันแรกขุดดิน ขุดดินเลยขุดจนถึงก้นฐานเลย เสร็จแล้วให้ลีนทันด้วยวันแรก ลีนเสร็จคุณก็ต้องหยุดงานเพราะอะไรลีนยังไม่แข็งทำอะไรต่อไม่ได้1วันผ่านไป วันที่2รีบเข้าแบบผูกเหล็กแล้วก็เรียกคอนกรีตมาเททันด้วยเทฐานเนี่ยทันด้วย เทฐานเนี่ยทันด้วยเทเสร็จกี่โมงก็ต้องหยุด เพราะคอนกรีตยังไม่แข็ง วันที่3แกะแบบฐานรากต้องแล้วก็รีบเข้าแบบตอหม้อเทตอหม้อทันด้วยวันที่3วันที่4ครับคุณถึงจะแกะแบบตอหม้อแล้วกบหลุมได้ นี่คือ sequence การทำงาน4วันยังไงก็ต้องเท่านี้ ถ้าฝนตกหลุมพังก็บวกวันเข้าไปโอเคไหม ถ้าคุณจะล่นให้น้อยกว่า ให้น้อยลงกว่านี้วันหนึ่งก็คือคุณต้องไม่ลีน ใช่ไหมคุณต้องไม่ลีนแต่ผมเอามาตรฐานที่ต้องลีนแล้วกัน4วัน3คืน ถ้าระหว่างนั้นฝนตกอะไรนั่นก็เรียบร้อยก็มีแต่ยาวขึ้นประเด็นที่2เวลาเขาออกแบบฐานรากฐานแผ่มาให้คุณในแบบเขาจะเขียนแบบนี้ เขาจะบอกว่า มีฐานขนาดเท่าไหร่ และเขาจะเขียน ชี้ที่ใต้ฐานมาว่าดินใต้ฐานต้องรับน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่ากี่ตันต่อตารางเมตรจำได้ไหม เพราะเวลาเขาออกแบบเขาจะต้องออกแบบโดยระบุว่าเฮ้ยฐานเนี้ยจะรับได้เนี่ยต้องดินต้องแข็งแรงกี่ตันต่อตารางเมตรและเขาจะชี้บอกมาในแบบ ความรับผิดชอบของพวกแบบจบแล้ว ผมเป็นพวกแบบผมรอดแล้ว แล้วคำถามผมคือเวลาแบบนั้นมาหน้างานแล้วมาสร้างที่หน้างานขุดหลุมหน้าตาแบบนี้ออกมาเนี่ยแล้วหยุดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยลึกพอละบอกเอาตรงเนี้ยพอละคำถามผมง่ายๆเลยนะ คุณรู้ได้ยังไงว่าดินตรงนี้รับได้10 ตันต่อตารางเมตร คุณรู้ได้ยังไงว่าขุดลึกเท่านี้แล้วพอ คุณรู้ได้ไงว่าเอ้ยตรงเนี้ยพอใช้ได้รับได้10 ตันต่อตารางเมตรใครเป็นคนบอกที่หน้างานใครเป็นคน Verify ดินตรงเนี้ยใครเป็นคน Verify บอกผมหน่อย วิศวกรเหรอ แม้กระทั่งวิศวกรอยู่หน้างานวิศวกรรู้ได้ยังไง มองแล้วบอกได้เหรอผมก็บอกไม่ได้นะ ผมก็อย่างมากถ้ามีประสบการณ์เยอะๆก็บอกเออน่าจะพอ ก็ต้องบอกแค่นี้ ไม่มีใครบอกว่า เนี่ยดูปุ๊บเฮ้ยได้เลยทำไมครับดินตรงนี้รับได้ 11.789 ตันต่อตารางเมตรมึงจะเก่งขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ และโดยปกติคุณว่ามีวิศวกรอยู่ปะโฟร์แมนยังไม่อยู่เลย และคำถามคือตอนบอกว่าเอาตรงนี้ใครเป็นคนหยุดขุดหลุมบอกเอาตรงนี้ คนงาน คนขุด ใช่ป่ะ โอ้โหออกแบบมาซะอย่างดีเลยเนาะ กำหนดโน่นกำหนดนี่มาพอมาถึงหน้างานปุ๊บไอ้ยา ความรับผิดชอบไปตกกับใครก็ไม่รู้ และคนที่เขาบอกว่าเอาตรงเนี้ยคุณว่าเขารู้เรื่องไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ไหมว่าเอ้ยดินต้องแบกรับกี่ตันต่อตารางเมตรดินมันทำงานแบบไหนเขารู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้ ต่อให้วันนี้คุณรู้คุณกลับไปดูคุณก็บอกไม่ได้ว่าตรงนี้มันกี่ตันต่ออะไร ถามว่ามีวิธีทดสอบไหมมีแต่ปกติเราไม่บ้านแบบนี้เราไม่ได้เอามาทดสอบเพราะว่าวิธีการทดสอบนั้นค่อนข้างยุ่งยาก ใช้แบ็คโฮใช้รถ10 ล้อใช้อะไรยุ่งยากเขาจะทดสอบกับถนนส่วนใหญ่บ้านแบบนี้งานแบบนี้ไม่มีใครเรียกมาทดสอบหรอก ทุกคนก็นึกภาพออกใช่ไหมขุดแบบนี้ ขุดแบบนี้เอาตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้แหละนะเอาตรงนี้แหละกูว่ามันพอกูว่าพอก็พอเอาพูดง่ายๆ คำถามที่สอง คุณคิดว่าดินน่ะขุดลงไปมันเป็นระดับแบบนี้เหรอ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ดานอยู่สูงแล้วก็ลงมาต่ำหน่อยแล้วก็เลื้อยขึ้นเลื้อยลงเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วฐานทุกฐานต้องอยู่บนดานที่แข็งแรง แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ระดับเดียวกัน หมายความว่าหลุมเนี้ยคุณอาจจะขุดตื้นหน่อยแล้วก็ไปเจอดินแข็งก็หยุดหลุมถัดไปคุณอาจจะต้องขุดลึกลงไปเพราะดินมันเลื้อยลง โดยหลักแล้วมันต้องทำแบบนั้นคำถามผมคือในเวลาขุดจริงๆอ่ะมีใครขุดแบบนั้นบ้าง มีใครขุดว่าเฮ้ยตรงนี้ลึกหน่อย ไม่เจอดานลึกลงไปอีกลึกลงไปอีกไม่มีหรอกครับทุกคนบอกขุดเท่านี้ขุดระดับเนี้ยทุกที่ทุกหลุม กลายเป็นว่าบางหลุมดินดีบางหลุมอาจดินอาจจะไม่ดีเห็นไหมเริ่มมีความแข็งแรงใต้หลุมไม่เท่ากันแล้วไม่เป็นเหมือนแบบที่ออกแบบว่า10 ตันต่อตารางเมตร ทุกฐานรากที่รับบ้าน มันกลายเป็นว่าบางบ้านบางหลุมรับได้10 ตันบางหลุมหยุดที่ระดับนี้แต่ตรงนี้อาจจะรับได้แค่8 ตันเองนะ เห็นไหม มัน verify ยาก ไปหน้างานแล้วมัน verify ยากว่าดินเนี่ยมันรับน้ำหนักอะไรได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ทำกันไป และโดยส่วนใหญ่มันก็จะทำบนอาคารที่ไม่ น้ำหนักไม่เยอะ นะก็เรียกว่าเสี่ยงๆกันไปหน่อยนะมี safety ไปช่วยก็ใช้ safety ไป แต่ผมถึงไม่ค่อยชอบฐานแผ่ ด้วยเหตุนี้แหละเพราะมัน verify ยาก นะครับผมจะใช้ต่อเมื่อมันประเภทว่าสำรวจมาแล้วแบบขุดไป2เมตรนี่เจอดาน1,000,000%คือขุดไม่ลงตอกเข็มก็ไม่ได้อย่างเงี้ยผมจะใช้ฐานแผ่ แต่ถ้าบอกว่าตอกลง6เมตรเนี่ย ผมซัดเข็มแล้วตั้งแต่สัก5เมตร6เมตรผมก็ซัดเข็มแล้ว เพราะว่า เข็มอะครับโดยเฉพาะเข็มตอก มันสามารถ เช็คการรับน้ำหนักได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าโบเขาเดี๋ยวค่อยว่ากัน อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้คือ เวลาคำนวณค่าใช้จ่ายของฐานแผ่ไม่ใช่คำนวณจาก BOQ เฉพาะคอนกรีตไม้แบบเหล็กคุณต้องคิดถึงกระบวนการขุดถมวางดินไว้ด้วย ถ้าบางที่ต้องย้ายดินค่าขนย้ายดินค่าขุดค่าถมต้องเอามาเฉลี่ยด้วย อันที่3ที่คุณควรจะคำนึง ถึงคือระยะเวลา อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยหลุมหนึ่งอ่ะจะกี่หลุมก็ตามเร็วสุด4วัน ไอ้ทำไอ้หลุมฐานพวกนี้อาจจะเป็นอาทิตย์เลย เนี่ยถ้าช่วงหน้าฝนนี่เละเลยแต่ถ้าแบบบ้านหลังเนี้ยแล้วผมเปลี่ยนเป็นเข็มตอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ12หลุมเนี่ย ถ้าผมจะตอกให้เสร็จวันเดียวอ่ะผมตอกได้นะถ้าสมมุติว่าตอกลึกสัก10เมตรเนี่ยผมเรียกรถเนี่ยดินแบบนี้นะที่แบบนี้นะรถวิ่งได้นะผมเรียกรถตอกมาตอกเลยตอกมาตั้งแต่เช้าเลย12หลุมอ่ะผมอัดให้จบในวันนั้นอ่ะเป็นไปได้ ช้าสุดผมก็2วัน ไม่ต้องขุดหลุมเลยเดี๋ยวตอนทำฐานรากขุดฐานรากหัวเข็มอ่ะนิดเดียวเอง นิดเดียวเองขุดยังไม่ถึงเมตรคูณเมตรเลยตื้นกว่านี้เยอะ ไม่รู้ในความรู้สึกผมอ่ะ สะดวกกว่าในการใช้เข็มแล้วผมว่าถูกกว่านะครับเทียบค่าใช้จ่ายแล้วอันนี้คุณไปพิจารณาเอาเองแล้วกัน นะผมสรุปให้อย่างนี้ ฐานแผ่ราคาไม่ได้ถูกกว่าเข็มเสมอไปอาจจะไม่ได้เหมาะสมเสมอไปต้องดูสภาพพื้นที่หลายๆอย่างด้วยนะครับเหมาะกับอาคารเตี้ยน้ำหนักอาคารไม่เยอะสิ่งที่ต้องระวังคือเราไม่รู้ว่าดินมันแข็งแรงหรือไม่นะครับมันเป็นไปตามที่ออกแบบจริงหรือเปล่าแล้วก็ยากที่จะกำหนดว่าดินมีคุณสมบัติตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ